ทะจระเข้ฟาดหาง นี่ฉันก็สู้เธอนะนี่
วันนี้จะให้พี่เฟิร์สลองพากย์นรกเห็นปุ๊บพากย์ตาม feel
อืม
นะครับ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้วโอ้ยสายแล้วว่ะโอ้ยทำงานครอบจักรวาลเงินผ่อนจักรยานแทบไม่พอเออชเวบโอ้ยชื่นใจเป็นไงอะ ใช่ ฉัน I love my job วันนี้จะเจออะไรฉันต้องสู้ งานคือเงินเงินคืองานทำมาตั้งนานมีแต่งานไม่เห็นมีเงินสวัสดีค่ะพี่ สภาพ ดูดูหน้าตามันสิเหมือนไม่รู้สึกผิดอะไรเลยนะ มาก็สาย เดินขาหนีบเบียดมาเชีย เออ เอากล้วยวางไว้เป็นอนุสรณ์ก่อนวันนี้ท่านทำงานกล้วยๆอันนี้ลูกรักแมสคอตของแม่ช่วยแม่ด้วยนะลูกนักกันสิ่งอัปมงคลว้า แหมอุตส่าห์ตัดบ๊อบเทมาให้ดึงดูดสิ่งมงคลมาให้แม่ด้วยนะลูกไหนดูซิวันนี้เช็คงานนิดนึง แหมเจ้านายนี่ก็เรื่องเยอะสั่งงานทั้งวี่ทั้งวันเงินเดือนไม่ค่อยขยับว้ายตายแล้วอุ้ยตายตกใจหมดเลยยังไงลูกอย่าซนสิช่วยแม่ทำงานอยู่นิ่งๆอย่าดุกดิกดุกดิกนะคะแน่ แน่แม่บอกไงลูกอย่าดึกดิกเดี๋ยวตกเย็นแม่พาไปกินหม่าล่านะว้ายกระโดดกัดเนี่ยหิวใช่ไหมเนี่ยบอกแล้วว่าอย่านี่นี่เธอไม่เชื่อฟังหนูจากไม่พามาออฟฟิศแล้วนี่แน่โยนทิ้งเลยเดี๋ยวเลี้ยงลูกเทพแทนก็ได้ เอ้ยเอากลับมายังไงเนี่ยลูกแม่ตกใจเมื่อกี้แม่โยนทิ้งมาแล้วนี่อ่ะอ่ะแม่ไหว้ขอขมาแล้วกันนะขอขมากรรมนะลูกนะอย่ามีเวรต่อกรรมเลยแต่ต่อกันละกันเลยนะลูกนะอ่ะแม่ก็หิวอ่ะนี่ตบตูดตั้งหนึ่งทีสองทีอ่ะรักรักรักแม่เป็นไบโพล่าลูกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเออเจ้าอ๋อนี่คุณคังซิมิวซิคังคังมีซุกใช่ไหมอะไรฉันไม่ชื่อคังมีซุกฉันชื่อคังซุกฮี อะไรเธอมองฉันทำไมอ่ะฉันไม่ได้มองเธอหรอก ฉันคือพี่ไอติมเธอเนี่ยเป็นใครมาเดินที่นี่ทำไมมันซบจริงๆเลยอะไรล่ะฉันคังมีซุกจำฉันไม่ได้แล้วเหรอก่อนนี้ที่ยังจีบฉันอยู่เลยไม่ฉันไม่เคยจีบเธอเธอเป็นสารเลวตั้งใจทำงานแล้วไป นี่มันนี่นี่นี่เจอหมัดนกเลี้ยงนี่จะสั่งสอนเธอรู้ซะบ้างใครใหญ่ที่นี่รู้ซะบ้างนี่ทะจระเข้ฟาดหางนี่ฉันก็สู้เธอนะนี่อ๋อโอ้ยตายแล้ว มันเกิดปีมังกรใช่ไหม ผมรู้กันครับน่าจะเกิดปีแพะมากกว่าไอโอมตัวแสบประจำออฟฟิศนี่หยุดเฉยมันจะยิงแกด้วยแรงแสงเลเซอร์เฮ้ยนี่เนี่ยอันนี้แกรักกันมากเหรอฮะนี่บัตรซับติ่งเฮ้ยใครเอ้ย สวัสดีผมคือลูกเทพมาจากโต๊ะนู้นครับทำอะไรกันอยู่เอ่ย <laughs> เราสองคนได้ครองออฟฟิศแล้วนางชะนีนี่มันตายไปแล้ว <laughs> ไปเถอะลูกเทพไปเราไปหาบอสกันดีกว่าขอขึ้นเงินเดือนเฮ้ยฉันเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้วฉันจะไปรายงานออฟฟิศโปรดติดตามตอนต่อไปได้ที่ช่อง JoyGaan โอ้ โอ้ยโอ้ยถ้าอยาก request คอนเทนต์พากย์เสียงจะให้พากย์เซอร์ไพรส์แฟนนะครับพากย์คอนเทนต์ปั่นๆหรือว่าแกล้งเพื่อนนะครับสามารถขอมาได้เลยนะครับที่แพลตฟอร์ม JoyGaan ครับ